โอ้ ต้นวายเด่อทราแอ้เจ้ากำลังเบ่งบานเลยใบไม้ผลินะนี่นะ ถ้าหน้าร้อนนี่มันจะเป็นสีเขียวเข้มแล้วลงไปถึงดินถึงน้ำบนนั่นน่ะ ต้นวายเดอร์นะคะ คนเขาว่าดะวายเดอร์ทราแอก็คือวายต้นวายเดอร์เนี่ย เราเวลามันง่มลงมา มันเหมือนคนหนังเศร้าอะ ทราแอแปลว่าเศร้าโศกค่ะเพิ่นเลยฮ้องต้นวายเดอร์ทราแอ งามก็ใบไม้ผลิงามมากเลยสีเนี่ย ถ้าหน้าร้อนมันจะเขียวเข้มด้วยเด้อ แล้วมันจะโน้มลงมา มันจะโน้มลงมาเหมือนเฮานั่ง เศร้านั่งเหงากกงกอะ น่างามขนาด ดู ตะกี้เดินมาจากทางพุ่นอะ สามกิโลเด้อ เออ นะ งามงาม หลังฝนตกใหม่ๆเจ้า หลังฝนตกใหม่ๆเจ้าตะกี้ฝนตกเจ้า ดู ดูพักนกนะคะพักนกวันนี้ไม่ค่อยมีนกอ่ะ ก่อนหน้าหนาวอะนกหน้าขนาดบ่ฮู้มันมาจากไหนเนอะ ช่วงจะเข้าฮ้อนใบไม้ผลิแล้วมันหายไปไหนบ่ฮู้มันไปอยู่ที่หนาวๆอ่ะ โอ้ดู ไวเดอร์ทราแอสวยมาก สวยไหมคะ ว้าว สวยเวอร์เลย สวยมาก อากาศสดชื่นขนาดเลยนี่ขนาด มาถึงสิบองศานะ โอ้โห สวยสวยสวย ฟินเวอร์เลยอากาศวันเนี้ย